อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมจากการดูคลิปวิดีโอบน YouTube นะครับทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet นะครับผมถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สิบ บาทนะครับผมใครสนใจนะครับอยากจะมีเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลย ว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในคลิปนี้จะถอนเงินให้ดูด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมจากการดู YouTube นั่นเองนะครับผมรับเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet จากการดู YouTube นะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า MoneyTube นะครับ Video and รับเงินนะครับแอปนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับให้เราค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อและก็รูปของแอปไว้ให้ สามารถค้นหาและก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย ถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย ขั้นตอนวิธีการสมัครหรือว่าคลิปวิธีการสมัครเนี่ยผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้ เราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอปนี้นะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาในตัวแอปนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับทั้งหมด สี่ เมนูนะครับผมให้เรากดที่เมนูรับเงินสดนะครับเมนูที่สองนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมตรงนี้จะเจอคำว่าป้อนรหัสเชิญหกหลักนะครับเพื่อที่จะรับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญทอง ก็ให้เรากดป้อนรหัสนะครับในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีของใครดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ห้า บี วาย เอ ดับเบิลยู แอล นะครับฝากไว้ด้วยเนาะมีตัวเลขเพียงหนึ่งตัวที่เหลือเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับจะกรอกหรือว่าไม่กรอกของผมก็ได้ตามความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมานะครับผมก็ตามปกคลิปเลยตามที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับก็คือการดูคลิปวิดีโอบน YouTube นะครับดูแบบไหนอย่างไรนะครับกดมาที่เมนู Home นะครับซึ่งเมนู Home เนี่ยก็จะเป็นหน้าการดูคลิปวิดีโอขั้นตอนการสมัครเนี่ยเขาจะให้เราลงชื่อเข้าใช้จากบัญชี YouTube นะครับหรือว่าการเชื่อมต่อของแอป MoneyTube เข้ากับ YouTube ของเรานะครับก็จะมีคลิปจาก YouTube ทั่วไปนะครับจากครีเอเตอร์ของ YouTube ทั่วไปทุกคนเลยนะครับการดูเนี่ยดูอย่างไรนะครับก็กดเข้าไปนะครับอันนี้ผมเลือกใช้เป็นเลือกเป็นคลิปของ มิสเตอร์ Beast แล้วกันเนาะกดเข้าไป การกดดูคลิปวิดีโอนะครับที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับคือผมเปิดคลิปนี้ไว้นะครับในการดูเนี่ยเราจะได้รับคะแนนนะครับจากการดูคลิปวิดีโอขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดรับรางวัลหนึ่งร้อยคะแนนนะครับตามระดับด้านล่างเลยนะครับและก็ตรงนี้นะครับก็จะมีการรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับศูนย์ทับห้าด้วยนะครับก็คือให้เราเนี่ยดูคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับผมการดูคลิปวิดีโอเนี่ยก็ดูตามระดับความยาวของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับว่าความยาวเท่าไหร่เราก็ดูไปเรื่อยๆได้ ส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีระดับเวลาที่เราจะได้รับคะแนนเมื่อเราดูคลิปวิดีโอถึงตามจำนวนเวลาเขาก็จะให้คะแนนเรานะครับอย่างเช่นคะแนนรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สองแสน ห้าหมื่นเจ็ดร้อยแปด คะแนนนะครับคะแนนรวมทั้งหมดถ้าเราดูครบเวลาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับผมก็เขาจะมีคะแนนขึ้นให้ตรงนี้นะครับว่าเราเนี่ยจะได้รับเท่าไหร่ในแต่ละเวลานะครับก็คือตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะว่าทำอย่างไรถึงเราจะได้รับคะแนนทั้งหมดนะครับตามที่เขากำหนดก็คือ สองแสน คะแนนนะครับเราสามารถทำภารกิจตรงนี้จากการดูคลิปวิดีโอได้เลยแล้วก็กดดูคลิปวิดีโอเรื่อยๆได้หรือว่าจะเลื่อนลงมาดูด้านล่างก็ได้นะครับมีให้เราเลือกเหมือนกับการดู YouTube ทั่วไปเลยแต่ว่าแอปนี้เนี่ยเราสามารถเก็บสะสมคะแนนฟรีได้นะครับจากการดูคลิปวิดีโอนั่นเองง่ายๆแค่นี้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบดูคลิปวิดีโอ YouTube อยู่แล้วดูรายการจาก YouTube ปกติอยู่แล้วเนี่ยเราก็มาดูผ่านแอปนี้ได้นะครับดูฟรีแถมได้เงินเข้า TrueMoney Wallet ด้วยนั่นเองนี่คือเทคนิคการดูนะครับแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นคลิปวิดีโออื่นก็ได้นะครับกด pop up ลงนะครับผมประมาณนี้นะหรือว่าจะกดย้อนกลับมาก็ได้นะครับบางคนอยากจะเลือกเป็นแนวทางนะครับอยากจะฟังเพลงก่อนนอนนะครับแล้วก็มาเลือกเพลงนะครับเห็นไหมของยังโอมก็มีนะครับเพลงของเกาหลีของคนอื่นๆเราอยากจะเลือกเราก็ค้นหาได้ด้านบนตรงนี้เราสามารถค้นหาได้นะนะครับแล้วก็มาเปิดเพลงฟังก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการดูนะครับบางคนเนี่ยเดินทางไกลๆนะครับเราอยากจะเปิดเพลงบนรถใช่ไหมครับเราก็เลือกเพลงรวมเลยนะครับค้นหาคำว่าเพลงรวมให้เราเลือกเพลงที่มีความยาวสักนิดหนึ่งนะครับผมอย่างหนึ่งชั่วโมงนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็เปิดไปนะครับแล้วเราก็ปล่อยให้มันเล่นนะครับตามความยาวของคลิปวิดีโอแล้วก็แค่กดรับคะแนนฟรีแบบนี้นะครับผมด้านล่างเนี่ยมันก็จะขึ้นคะแนนให้เราเรื่อยๆจากการดูคลิปวิดีโอแค่นั้นเลยนะครับในการเล่นอันนี้คือขั้นตอนวิธีการดูคลิปวิดีโอต่อมานะครับผมเรามาดูที่เมนูที่สองก็คือรับรางวัลเงินสดนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคะแนนของเราด้านบนว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทกดถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีระบบการเช็คอินนะครับผมเราสามารถกดเช็คอินได้ในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับแล้วก็กดเช็คอินนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าตรงนี้นะครับเป็นการรับคะแนนฟรีนะครับผมผมได้รับฟรีนะครับตอนนี้ผมอัปเดตนะครับจนถึงระดับ ยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะถ้าเราทำครั้งแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณระดับหนึ่งหรือว่าระดับสามนะครับก็ลองอัปเดตดูตรงนี้เนี่ยก็มีรางวัลภารกิจนะครับจากการดูวิดีโอนะครับรับทุกวัน หนึ่งหมื่นห้าร้อย เหรียญนะครับผมก็คือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย คะแนนเหรียญทองนั่นเองเราสามารถดูวิดีโอได้นะครับในแต่ละวันนะครับถ้าเราชอบดูคลิปวิดีโอหรือถ้าเราไม่ชอบเราชอบในเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็มาเลือกตรงนี้มีการเชิญเพื่อนนะครับผมรับนะครับอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญทองต่อหนึ่งคนก็สามารถไปเชิญเพื่อนได้แล้วก็มีการกรอกรหัสเชิญการทำภารกิจจากการดาวน์โหลดแอปต่างๆเราก็มาทำภารกิจจากการดาวน์โหลดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับมีแอปให้เราเลือกดาวน์โหลดค่อนข้างเยอะแล้วก็คะแนนที่เขาแจกเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเมนูที่สามนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยทำได้ทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทำ YouTube ทั่วไปนะครับทำได้หมดนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยทำได้ทุกวิธีนะครับผมอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำด้วยวิธีไหนนะครับการเชิญผ่าน YouTube Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดนะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้ซึ่งการแนะนำเพื่อนเขามีกฎรายละเอียดตรงนี้เราสามารถเข้ามาอ่านได้นะครับว่าเราจะได้รับคะแนนแบบไหนอย่างไรตรงนี้เขามีตัวอย่างและก็หมายเหตุให้เราดูเนาะสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับต่อมานะครับผมเมนูฉัน เมนูฉันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์นะครับเป็นชื่อของเรานะครับแล้วก็จะมีห้องสมุดของฉันเนาะเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับประวัติย้อนหลังนะครับในส่วนของการดูว่าเราดูของคลิปใครไปบ้างนะครับผมก็ดูประมาณนี้นะครับประวัติช่อง YouTube ของเรานะครับแล้วก็มาดูได้เนาะตามนี้เลยนะครับการกดติดตามนะครับผมเราสามารถกดติดตามในส่วนของช่อง YouTube ต่างๆได้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการตั้งค่านะครับเราสามารถมาตั้งค่าแปลภาษาอะไรต่างๆได้หมดนะครับการเชิญเพื่อนนะครับผมก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมการให้คะแนนห้าดาวของแอปนะครับแล้วก็กระเป๋าเงินของเรานะครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับในส่วนของการถอนเงินนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีรหัสโค้ดของเรานะครับเราสามารถคัดลอกรหัสโค้ดตรงนี้ไปเชิญเพื่อนต่อได้นะครับการป้อนรหัสเชิญเพื่อนของคุณนะครับเราสามารถมากรอกตรงนี้เพิ่มเติมได้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูที่การถอนเงินนะครับผมการถอนเงินเนี่ยเริ่มต้นที่สิบ บาทนะครับถอนได้สูงสุดที่สองร้อย บาทนะก็ขั้นต่ำอยู่ที่สิบ บาท หนึ่งแสน คะแนนสูงสุดที่สองล้านคะแนนสองร้อย บาทนะครับถอนเงินได้ True Money Wallet แล้วก็เป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะครับขั้นต่ำที่สิบ บาทอ่ายี่สิบ บาทนะครับผม สองแสน คะแนนนะครับก็กรอกเบอร์วอกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราแล้วก็เลือกเครือข่ายในการเติมเงินได้นะครับผมตรงนี้เติมเงินได้จริงนะครับเรามาเลือกการถอนเงิน True Money Wallet นะครับผมก็จะเลือกที่สิบห้า บาทแล้วกันเนาะตอนนี้ผมมียี่สิบห้านะครับผมก็จะเลือกที่สิบห้า บาทแล้วกันแล้วก็กดถอนเงินในการถอนเงินเนี่ยเราจะต้องเชื่อมต่อนะครับหรือว่ากรอกเบอร์ wallet นะครับชื่อบัญชี wallet เนี่ยเราก็กรอกลงไปเป็นภาษาไทยได้นะช่องแรกเนี่ยเป็นเบอร์ wallet นะครับช่องที่สองเป็นชื่อบัญชีนะครับกรอกให้ถูกต้องนะครับก่อนที่เราจะทำการกดถอนเงินนะครับอ่าโอเคนะครับเมื่อกี้ผมได้ทำการทดลองถอนดูแล้วนะครับผมเพราะว่าการถอนเมื่อกี้เนี่ยผมยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันนะครับพออัปเดตเวอร์ชันเรียบร้อยแล้วเนี่ยในส่วนของการถอนเงินสิบ บาทนะครับคุณจะต้องทำเงื่อนไขนะครับผมอย่างน้อยนะครับเงื่อนไขตรงนี้นะครับสำหรับการถอนเงินครั้งแรกของคุณเนี่ยจะต้องทำภารกิจดาวน์โหลดแอปอย่างน้อยหนึ่งแอปนะครับผมสิบ บาทนะครับสิบห้า บาทนี้ก็ต้องทำภารกิจเนาะทุกรายการเนี่ยต้องทำภารกิจนะครับก็คือย้อนกลับมาตรงนี้นะครับก็คือดาวน์โหลดแอปตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำภารกิจจนสำเร็จนะครับผมถึงจะทำการถอนเงินได้นะครับผมเราจะต้องไปทำภารกิจก่อนนะอันนี้คือขั้นตอนวิธีการถอนเงินนะครับเพื่อนๆลองมาทำภารกิจดูก่อนนะครับในการถอนเงินเนี่ยมันถอนได้จริงแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการถอนเงินไม่น่าจะยากนะครับก็ตามที่เขาแจ้งเตือนมาเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมลองกดกรอกเบอร์ wallet นะครับกรอกชื่อแล้วเนี่ยมันไม่ได้ก็คือเราจะต้องทำเงื่อนไขก่อนนะครับเงื่อนไขเนี่ยคือการติดตั้งเกมตรงนี้แอปตรงนี้นะครับหนึ่งรอบนะครับทำให้เสร็จภารกิจถึงจะทำการถอนเงินได้นะถ้าเราไม่ทำภารกิจตรงนี้จะถอนเงินไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขของการถอนเงินนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการถอนเงินนะครับกรอกเบอร์ wallet แล้วก็กรอกชื่อนะครับแต่ว่าเราจะต้องผ่านการทำภารกิจหรือว่าเงื่อนไขก่อนนั่นเองนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปสมัครไปเล่นดูได้นะครับผมเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ